สุริยะบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เด่นหนักหนาสร้างสรรค์มาประชาลือลั่น สอนให้ทำดีเพิ่มทวี
ผมขอรบกวนเวลาเดินงานพี่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์ก่อนครับว่าวันนี้พวกพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้กลับมามหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
ก็ดีใจแล้วก็คิดถึงสถาบันนี้มาก
ก็มีความรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆครับที่เคยเรียนมาได้จบมาที่นี่ ก็เราบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับบ้านแห่งความสำเร็จครับ
ก็ได้เจอเพื่อนเก่าๆ ได้เห็นบรรยากาศเก่าๆ ก็รู้สึกว่าปลื้มครับ รู้สึกปลื้มแบบเหมือนกับมันตื้นตันดีขอบคุณมากครับ
ก็มีความภาคภูมิใจอะครับ ที่ได้เป็นลูกของพ่อสุริยะ จบมาแล้วก็เห็นน้องๆ เห็นงานที่จัดกันทุกปีทุกปีอะครับ ก็รู้สึกว่าปลื้มปิติ ครับผม
แล้วถ้าเกิดถามว่าสีสันหรือว่าจุดเด่นของงานวันพิราลัยครับพี่คิดว่าคืออะไรครับ
จุดเด่นนะฮะก็คือเหมือนว่าสามารถให้ศิษย์เก่า หรือว่าแม้กระทั่งศิษย์ปัจจุบัน สามารถไหว้องค์พ่อได้ คือปกติแล้วโอเคไหว้ทุกวันนะฮะแต่จะไม่มีพิธีการหรืออะไรเป็นจุดเด่น แต่คืองานวันเนี้ยฮะคือเหมือนว่าให้พวกศิษย์เก่าหรือว่าคนทั่วไปสามารถกราบไหว้ท่านตาม ระยะเวลาของท่านที่ได้เปิดมาให้กราบไหว้เป็นทางการอะไรประมาณนี้ครับผม
เป็นการเปิดโอกาสนะครับให้กับว่าให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องหรือรุ่นพี่ได้มาเจอกันด้วยในเอกของเราเอง แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปไหว้นะครับครูบาอาจารย์ที่เรียนในเอกของเราด้วยไม่จำเป็นต้องมาไหว้เจ้าพ่อก็ได้นะไหว้เจ้าพ่อเสร็จก็ไหว้ครูบาอาจารย์เราครับผม
ก็ไฮไลท์ก็อยู่ที่เจ้าพ่อแหละครับองค์เจ้าพ่อที่เรามาไหว้กัน ก็เหมือนเป็นการพวกผมเนี่ยรวมตัวกันก็นานๆก็ไม่รู้จะนัดเจอกันวันไหนเมื่อไหร่เนี่ยก็มานัดเจอกันวันนี้ ก็เป็นการไหว้เจ้าพ่อไปด้วย แล้วก็นัดร่วมรุ่นไปด้วย ครับผม
ไฮไลท์ก็ทำให้คิดถึงเจ้าพ่อคิดถึงครูบาอาจารย์ที่เขาสอนเรามา แล้วก็จากที่เพื่อนๆที่พูดไปหมดแล้วแหละก็ตามนี้นะครับ
แล้วถ้าจะให้ พูดถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏพระสมเด็จเจ้าพระยาครับ ให้พูดได้3คำพวกพี่จะพูดคำว่ายังไงครับ
เด็กบ้านเด็ด
โดนใจสุด
รักบ้านเด็ดครับ
ลูกสุริยะ
ก็ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
รู้พระคุณเชิดชูท่านครูอาจารย์ กรุณาทำให้วิชาล้ำค่าประทาน จงสมานรักสามัคคีไมตรีต่อกัน